เห็นมึงถ่ายลงเฟซ
อ้าวบ่ได้อันนะ
บ่ได้เอาลงเฟซเด้
เอาลงเออเอาลง
เขาลงยูทูบ
YouTube พ่อพ่อนี่นะหรือไหนเอาน้ำใส่บ่
เอามาใส่เลยใส่น้อยหนึ่งก่อนเฮ้ย
พอบ่
เออเฮ้ย
ไปคุยกับบุ๊ก
ว้าว
น่ากินมาก
เอาใส่อีกบ่
อืมใส่รสวันนี้นะใส่หลายๆรส
ที่ประตูของเรา
บ่เบิดเด้มันสิเค็มเออมันสิจางมันสิบ่อันนั้น
พอสิ
อ๋อ
เออพอแล้วพอแล้ว
เอาขนมลงไป
โอเคบ่
อืมโอเค
เอาข้างนอกลงบ่บัดนี้นะ
ไปเนาะ
มึงก็ไปตั้งข้างมึงไป
เอาอันหนึงบ่
อ่ะสองรส
ข้างนอกก่อนกูซื้อตอนนั้นน่ะมาต้มกะเปะนี่คืออยากส้มหน่อย
เอ้ามันมีรสสมรสอะนะ
เออบ่
<laughs> อีตนจับกินอย่างนี้
ต้มยำ
แต่มึงจับกินอย่างนี้นะสม
ต้มยำจืด
แล้วมันหายังซุปเปอร์เองมันแต่ว่าเนาะ
อืม
ต้นตีมาใส่มาสองเลยติ
ใส่รส
คอมเมนต์คอมเมนต์เอาเสียงนั้นเข้าไปเลยเซตได้ยินแต่เสียงอี
ปี๊บ
อ่ะกูเอาเลยได้กูก็ผักต่างหากละหน่อยหนึ่ง
ต้น อืมเอายังอีบาดนี้
ถามมันฝดก่อนเนาะ
อืม
ถามฝดจักหน่อยเด้อจ้าช่วยๆกันจ้า
อ่ะให้คืออืม วี
นี่คือเห็ด
เขาคือบ่อันเอาตัดอันนี้ออกแน่เนาะ
เห็ด เอ้าถึงมันเฮาเลยตัดออก <laughs> นี่คือเห็ดหูหนูแต่แห้งแล้ว อันนี้คือหยัง นี่คืออะไร
ใครฮู้คอมเมนต์บอกแหน่มันก็ว่าสิละ
อืม <laughs> อิหยัง
กินไปซื้อบ่ได้ฮู้หยังดอกเพิ่นว่า
อัน
กินไปเพื่อ
เห็ดจุ่มเสฉวน แต่ว่าบ่รู้อิหยังเลย
มันหาตัวนี้ละเป็น
ตึงหนาวบ่
ล้าง
ล่างวะ
อือเอาเด้ <laughs> อืมมันถึงเด้เฮ้ย
มันจะล่างวะ
อืมมันล้างแล้วมัน
เอาอันนั้นลงนะเฮ้ย
มันดอกบ่
ลงเลย ใช่ปลาหมึก
พอซื้อเนาะเลยสิบห้าพัน
อืม นี่คือหมึกกระตอยลงมาโลดหมึกกระตอยจ้า
แข่งโต๊ะ
โอ้
อันนี้เด้ลงรถบ่
อันหนึ่งก่อน เอาแพ็คหนึ่งก่อน
มันก็ดูเฮ็ดเนาะมันเฮ็ดเองมันบ่
อืม จ้าบ่รู้ว่าเขาเอิ้นว่าอิหยังเบิ่งเบิ่งอันนี้นะแต่ว่าเคยกินตอนนั้น เขาใส่ปิ้งกินนะแซ่บแซ่บทุกคน อันนี้คืออิหยังอิหยังจักอย่างนี่แหละ
ก็ลงเลยเหรอว่าสีนี่กัน
จ้า แล้วก็มันนั่น มันแข็งเฮ้ย
มันแข็ง
เอาลงบ่ได้ <laughs> อ่ะ ฮอทดอกบ่ตัดเลยเนาะ มันสิแตกใส่ตาเลย นี่นะคะ โอเค อย่างละนิดอย่างละหน่อยค่ะสิเอาลงเทื่อละหน่อย เฮ้ย เอา เอามีดมาได้ต้น ยังบ่ได้ดอกเฮ้ย ยอมซะ
ยอมสยบ
เอาผักลง
ปานมือเขาจะเด้อ
โอเคจ้า นี่อิหยังกับฮู้อันนี้คือผักแป้นจ้า ลงไป มีผัก
เอาเห็ดเอาเห็ด
ผักนะมีผักแป้นแล้วก็
เอาเห็ดลง
มีผักบ้ง
เออ
หรือว่าผักบุ้งนั่นแหละ อุ้ยหลายเลย เต็มหม้อละ ก็มีผักกาดขาว นี่คือผักกาดขาวเต็มแล้ว เต็มหม้อแล้วทุกคน
อืม งามดี เอาเฮ็ดที่บักนี้ก็พอ
เห็ดเข็มทองจ้า
อืมโอเค
บัดนี้ก็ถ่าให้มันฟดก่อน ฟดแล้วจ้า ทุกคน ทุกคนจ้า
ตะเละแฮงเลย <laughs> มัน่ได้ยินกันตลอดมันก็เลย
นี นี่คือเห็ดหูหนู กะมีเห็ดเข็มทอง แล้วก็มี อันนี้คือหยัง มันคือหยังทุกคน บ่จักกินไป ฮอทดอก
จนแตะไอ้แม่นี่เนาะ
แล้วก็สามชั้น จะมีหมึกกระตอยนำจ้า ก็สิประมาณนี้เนาะ จุ่มเสฉวนมากินนำกันเด้อทุกคนเด้อ
ซิมมัน
มาอีก
อืม
แซ่บบ่
จ้ะ
สุดยอด
อร่อย
อืม